สะพานเชื่อมสองฝั่งทางที่จะไปลงไปเล่นน้ำตกห้วยจันทร์นะคะคุณผู้ชมนี่คือสะพาน ทางที่เราสามารถเดินไปนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนใหญ่ทางลงน้ำตกจะเป็นอีกฝั่งทางโน้นนะคะคุณผู้ชม ให้ดูรอบๆเลย ช่วงนี้ป่าไม้เขียวขจีเลยค่ะหน้าฝน ฝนตกมาความชุ่มชื้นก็มาเยอะแยะเลย ดูโขดหินสวยๆก็สวยนะคะคุณผู้ชมที่นี่น้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ